สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้ตำ ถั่วพี่น้องเลย เนี่ยครับตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่ว เผ็ดๆพี่น้องกินครับทอดเขียดครับทอดเขียดจโม่พี่น้องเลย มากับแกงผักนี่ครับ มีผักอย่างนี้ ครับ ถั่วพูพี่น้อง มีถั่วพูครับถั่วลันเตาพี่น้องผักแกมครับมีหน่อยหนึงพี่น้องมาข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับข้าวเหนียวกะทินึงก็นอนพี่น้องเอาคือเก่าเลยพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อมาเอาลายใหญ่หาพี่น้องเอ้ยหิวข้าวครับมื้อนี้ โอ้ยข้าวเหนียวของร้อนๆครับ เหมือนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กินสองคนคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ครับตำบักถั่ว อืม ตำบักถั่วอ่อนครับ อ่อนดีบักถั่ว อืม โอ้ข้าวร้อนเลย ชาวบ้านเขาเนี่ยเอาไปใส่เบ็ดนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ หน้าหนาวเนี่ยใส่เบ็ดเนี่ยเจ็ดเนี่ยสุดยอดมาก อืม อ่าฮ้อน บักถั่วอ่อนดีครับ เนี่ยตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเปลี่ยนแนวตำบักถั่ว คำใหญ่ๆ ตำบักถั่วกินกับถั่วพูพี่น้อง ผักก็บ่มีขายครับ ผักก็ขายดีดีพี่น้องเอ้ยตลาดก็ได้ อืม อ่อมเนาะ อ่อมเขียด นี่แซ่บดีเลย อ่อมคือหยังอ่อมกบกระดูกมันอ่อนดี อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวเย็นๆมากพี่น้องฝนก็ตกเออ ตกมันท่วมซอยมันน้ำบ่ได้ อืม ว่าสิบ่เผ็ดนะเผ็ดเลย ข้าวเหนียวนึ่งเองพี่น้อง ค่อยอิ่มครับซื้อกินเขาสิบบาทได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันนึ่งเองกิน ได้หลาย ซื้อเขาสิบบาท บางๆหนึ่งเขาก็ได้เขาได้ถุงแล้ว บางร้านเขาขายเขาก็ใส่ตาชั่งให้พี่น้องเอาใส่ถุงแล้วชั่ง เป็นขีดขายขีดละห้าบาทสิบบาทพี่น้อง สู้เรานึ่งเองบ่ได้ครับ ปลาแดกผมมีตอนฉีกเนาะ ใส่ตอนปลาแดกฉีกจักหน่อยหนึ่ง อืม อืม ได้มาสดๆเอามาอ่อมแซ่บเลย อ่อมใส่ผักกาดผักไอ้อ่อมใส่ผักใส่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ขมๆจักหน่อย อยู่แถวบ้านนี่เขาเอาคุบมาขายพี่น้องตัวละบาทครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ตัวละสองบาทพี่น้อง อืม ขายฮอดบ่คู่กันครับเขาเจ้าเอาไปใส่เบ็ดพี่น้องเขียดอีโม่ ปลามันตัวใหญ่ มื้อนี้คือสิบ่มีฝนนะครับพี่น้อง คือบ่แน่ครับ ตกดึกๆคือจั่งใดบุเนี่ย ช่วงแลงบ่มีฝน จะมีลมหนาวมาพี่น้องเอ้ย ช่วงลมๆหนาวๆครับมื้อนี้ อืม แซ่บครับ ใส่พริกหวานสิบ่เผ็ด อืม อยู่บ้านก็ได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวดอพี่น้อง แต่บ่ได้ลงกลับบ้านบ่ได้กินแล้ว เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวดอ ข้าวนาปีก็เริ่มทยอยเกี่ยวแหน่แล้วพี่น้องกลางเดือนนี้น่าสิเกี่ยวหมดนะ อืม โอ้แซ่บๆพี่น้องเดี๋ยวคำก่อน อืมข้าวกระติกหนึ่งพี่น้องกินสองคนเก็บหมด